แน่นอน ต่อไปนี้คือสคริปต์รีวิววิดีโอ Mitsubishi Jeep J5 ปี 2025 เป็นภาษาไทยความยาวประมาณ 900 คำครอบคลุมทุกหัวข้อ ภายนอกภายในสมรรถนะระบบความปลอดภัยจุดเด่นราคา และบทสรุปโดยไม่มีหัวข้อย่อยและรวมไว้ในย่อหน้าเดียว พร้อมเริ่มต้นด้วยคำทักทายสำหรับช่องจากประเทศไทย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา Channel Name Thailand วันนี้เราจะพาไปพบกับรีวิวรถรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยกับ Mitsubishi Jeep J5 ปี 2025 รถ SUV สไตล์คลาสสิกผสานเทคโนโลยีล้ำยุค ที่กลับมาอีกครั้งในเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด ซึ่งยังคงเอกลักษณ์ความแข็งแกร่งและความทนทานไว้อย่างเต็มเปี่ยม สำหรับดีไซน์ภายนอกของ Mitsubishi Jeep J5 ปี 2025 นี้ได้รับการปรับโฉมให้ดูดุดันขึ้นแต่ยังคงกลิ่นอายความเป็นจี๊ปแบบดั้งเดิมด้วยกระจังหน้าแนวตั้งขนาดใหญ่ ไฟหน้าเลดทรงกลมที่ให้ความสว่างชัดเจนพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบเส้นเลดที่ทันสมัยตัวถังรถดูแข็งแรงพร้อมโป่งล้อขนาดใหญ่ให้ความรู้สึกพร้อมลุยทุกสภาพถนน ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 18 นิ้วเพิ่มความบึกบึนให้ตัวรถขณะที่กันชนหน้าหลังถูกออกแบบให้รองรับการลุยแบบออฟโรดอย่างเต็มรูปแบบ ด้านหลังยังคงมีล้ออะไหล่ติดตั้งท้ายรถในแบบจี๊ปดั้งเดิมซึ่งช่วยเสริมภาพลักษณ์การใช้งานแบบลุยได้อย่างแท้จริง ภายในห้องโดยสารของ Mitsubishi Jeep J5 ปี 2025 นั้นเรียบง่ายแต่แฝงไว้ด้วยความล้ำสมัย วัสดุตกแต่งใช้หนังแท้และวัสดุคุณภาพสูง คอนโซลกลางออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่าย พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 10.1 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางจากแบรนด์ชั้นนำ เบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางพร้อมระบบจดจำตำแหน่งและเบาะหลังสามารถพับแยกได้แบบ 60 ต่อ 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระ ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวาพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังให้ความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแท้พร้อมระบบควบคุมเสียงและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control เสริมความสะดวกสบายในการเดินทางไกล ด้านสมรรถนะ Mitsubishi Jeep J5 ปี 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 2.4 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 181 แรงม้า แรงบิด 430 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Super Select IICWD ที่สามารถปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนนทั้งแบบ 2H 4H CHLC และ CLLC เพื่อการลุยในทุกสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นโคลนทรายหรือทางชันระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้รองรับแรงกระแทกได้ดีขึ้น เสริมด้วยระบบบล็อกเฟืองท้าย Rear Differential Lock ที่ช่วยให้ผ่านอุปสรรคหนักๆ ได้อย่างมั่นใจในด้านความปลอดภัย Mitsubishi Jeep J5 ปี 2025 จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยรอบคันทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้า Forward Collision Mitigation System FCM ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Departure Warning LDW ระบบเตือนจุดอับสายตา Blind Spot Warning BSW กล้องมองภาพรอบคัน 360 องศา และระบบถุงลมนิรภัย 7 จุดรอบคัน เพื่อให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารทุกคนมั่นใจในทุกเส้นทางที่เดินทาง จุดขายสำคัญของ Mitsubishi Jeep J5 ปี 2025 คือการผสมผสานดีไซน์คลาสสิกที่โดดเด่นกับเทคโนโลยีทันสมัย ทำให้เป็นรถที่เหมาะกับคนที่ชื่นชอบการผจญภัยแต่ไม่ต้องการละทิ้งความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน อีกทั้งการที่มีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่สามารถปรับเปลี่ยนได้หลายโหมด ทำให้ใช้งานได้หลากหลายทั้งในเมืองและนอกเมือง โดยไม่ต้องเปลี่ยนรถราคาเริ่มต้นของ Mitsubishi Jeep J5 ปี 2025 อยู่ที่ประมาณ 1,280,000 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่าสำหรับรถ SUV ขับเคลื่อน 4 ล้อระดับนี้ที่ให้ทั้งดีไซน์ดุดันเทคโนโลยีครบครันและสมรรถนะยอดเยี่ยมสำหรับใครที่กำลังมองหารถ SUV ที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงพร้อมลุยแต่ก็ไม่ละเลยความหรูหราและความปลอดภัย Mitsubishi Jeep J5 ปี 2025 คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามสรุปโดยรวม Mitsubishi Jeep J5 ปี 2025 คือนิยามของความคลาสสิกแบบใหม่ที่กลับมาอีกครั้งอย่างสมศักดิ์ศรี ด้วยการออกแบบที่น่าประทับใจภายในที่สะดวกสบายสมรรถนะที่ทรงพลังระบบความปลอดภัยที่ทันสมัยและฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ทั้งในเมืองและออฟโรดทำให้รถรุ่นนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในปี 2025 ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบความแข็งแกร่ง มีสไตล์และชอบการผจญภัยแบบไร้ขีดจำกัด Mitsubishi Jeep J5 ปี 2025 คือคำตอบที่ใช่สำหรับคุณฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Channel Name Thailand ของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวถัดไปสวัสดีครับ หากคุณต้องการเวอร์ชันสั้นกว่าหรือแยกเป็นหัวข้อชัดเจน เพื่อทำซับไตเติลหรือบทความเว็บเพิ่มเติมบอกได้นะครับ